สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูจิ๊บนะคะ คุณครูจิ๊บมีคำคล้องจอง เกี่ยวกับเก็บของเข้าที่นะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยค่ะ ของเล่น ของใช้ สมุดดินสอ เมื่อใช้ แล้วหนอ ต้องเก็บให้ดี เก็บเป็นหมวดหมู่ นั้นดูเข้าที หยิบนู่นหยิบนี่ หาง่ายจังเอ่ยวันนี้คุณครูจิ๊บก็ฝากคำคล้องจองนะคะ เก็บของเข้าที่นะคะ ไว้ให้เด็กๆไว้ท่องนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ